สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกนะครับมา EP ที่ 2 ของ SINGER จากกระเป๋าหิ้วซีรีส์623 6235 นะครับ 6235 เนี่ยนะครับผมจะลงซีรีส์ที่ 2 ก็คือจะเป็นEP ที่ 2 ก็จะเป็นการกรอด้ายนั่นเอง เพราะว่า SINGER ซีรีส์นี้นะครับ 6235 เนี่ยมันจะกรอด้ายอยู่ที่ตรงที่เข็มเลยนะครับ ไม่ได้กรอด้ายอยู่ข้างบนตัวจักรนะไม่มีนะครับ ตรงหัวจักรเนี่ยนะครับ ตรงบนหัวจักรนี่จะไม่มีการกรอด้ายนะครับเขาจะกรอด้ายอยู่ตรงแป้นนะครับ อันดับแรกเลยก่อนที่เราจะกรอด้ายนะครับ เราต้องมาปรับนะครับ ให้อันนี้เดี๋ยวผมแพนกล้องมานิดนึงนะครับ นี่ที่ผมชี้เห็นไหมมันจะมีรูปกระสวยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาหมุนมือหมุนเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ หมุนตัวหมุนหา pattern ที่ผมสอน EP แรกเนี่ยนะครับ หมุนให้สีเขียวมันมาตรงกับสีเขียวเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ สีเขียวบอกสถานะนี่แหละนะครับ ให้มันมาอยู่ที่เลข 2 แล้วก็มาอยู่ที่ตัวกรอด้ายนั่นเอง อย่าหมุนไปที่ pattern อื่นนะ มันจะซิกแซกนะครับ ให้หมุนมาที่ pattern เย็บเส้นตรงก่อนที่เราจะกรอทุกครั้ง ย้ำว่าทุกครั้งต้องหมุนตัวเนี้ยหา pattern ที่ 2 ที่มีรูปกรอด้ายก่อนนะจำไว้นะครับ เสร็จแล้วอย่างอื่นไม่ต้องสนใจมันนะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วมาอธิบายตัวกระสวยก่อน กระสวยของเขามันจะเป็นกระสวยแบบพิเศษก็คือว่าตัวนี้เป็นจักรมือสองเหลือแค่ตัวเดียวนะครับลูกค้าห้ามทำกระสวยหายนะ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ กระสวยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะนูนนะครับ อาจจะกล้องอาจจะไม่ซูมนะนี่ อันนี้จะเป็นเหมือนเหล็กนูน เวลาเรากดมันจะเป็นเหมือนสปริงนะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นเหมือนกับไอ้ตัวเดือยนะครับ เวลาเรากดมันก็จะไปแทงลงตรงไอเนี้ยไอตัวเบ้าของมันเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยนะครับ เวลาเราใส่เราต้องใส่ฝั่งนูนของเนี่ยเหล็กขึ้นมาข้างบนตลอดอย่าใส่ผิดฝั่งนะครับ ใส่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ห้ามใส่ผิดฝั่งนะ มันไม่เหมือนกระสวยรุ่นอื่นนะครับ ไม่เหมือนกับสวยจากเย็บกระเป๋าหิ้วรุ่นอื่นนะเพื่อนๆนะครับ อย่าใส่ผิดฝั่งนะ ขอร้องนะครับ ประมาณนั้นนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้มันมีด้ายเหลือติดอยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร ผมจะมาสอนวิธีการกรอเลยแล้วกัน ที่บอกเมื่อกี้ก็คือปรับ pattern ไปอยู่ที่ 2 อย่าลืมมันจะมีตัวกรอกระสวยเล็กๆมันจะมีรูปไส้กระสวยอยู่เล็กๆ อยู่ตรง pattern ที่ 2 แหละ บอกให้เราว่าต้องหมุนไปที่ pattern นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราร้อยด้ายเข้าเข็ม คลิปก่อนหน้าผมสอนให้เพื่อนๆร้อยด้ายเข้าเข็มแล้วนะครับ เราจะดึงด้ายไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ร้อยไว้ยาวๆแบบนี้นะครับ เข้าเข็มเสร็จแล้วก็คือนะครับ เวลาร้อยด้ายเราก็แทงจากตัวเราเข้าไปข้างในแล้วก็ร้อยดึง ด้ายไว้ข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่กระสวยเข้าไป ก่อนที่เราจะกรอกระสวยตัวนี้มีความสำคัญก็คือการกรอกระสวยของเขามันจะกรออยู่ข้างตัวกรอกับตัวเย็บเลยนะครับ ไม่ได้กรออยู่ข้างบนนะครับ มันจะเย็บไปด้วยแล้วก็กรอให้เราหมุนให้เราเลยนะครับ เข็มมันก็จะเป็นตัวเบ้ามันจะเป็นตัวพาสายเพื่อดึงด้ายเข้ากระสวยนั่นเองนะหลักการง่ายๆวิธีใส่ก็คือ ให้ตัวนูนๆเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็วางเลยนะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ เห็นตรงนี้ไหมเนาะนะครับ อันนี้สำคัญนะครับปรับก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ลูกศรตรงนี้กับลูกศรอยู่ตรงตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เห็นลางๆหน่อยนะครับ อันนี้คือลูกศรอยู่ที่แป้น อันนี้จะลูกศร mark เขาเรียก mark นั่นแหละอยู่กับตัวเครื่องนะครับ เวลาเราจะกรอเนี่ยเราต้องเลื่อนลูกศรตัวนี้นะครับ ทั้งสองเลื่อนลูกศรของตัวแป้นเลื่อนเนี่ยนะครับ ให้มันมาตรงกับหัวลูกศรที่มันอยู่ตรงเครื่องนั่นเองนะครับ ให้หัวกับหัวมันตรงกันนะครับ เนี่ยนะครับ ให้หัวนี้กับหัวนี้ลูกศรนะมันจะเป็นลูกศรเหมือน mark นี่แหละให้ mark มันตรงนั่นเองนะครับ พอตรงแล้วเนี่ยนะครับ เราก็พร้อมที่จะกรอแล้ว อันดับแรกก่อนที่เราจะกรอเราอย่าเพิ่งเหยียบนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เราก็ใช้มือของเราฝั่งนี้นะครับ มาหมุนล้อหมุนมาหาตัวเรานะครับ หมุนมาเรื่อยๆนะครับ จับด้ายไว้ก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้ตัวด้ายเนี่ยมันพานะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ พอตัวโรตารี่มันหมุนพาไปหาตัวเงี้ยงที่มันจะตัดเมื่อเหมือนกับร่องของตัวกระสวยที่มันผ่าเงี้ยงไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าไปล็อกนะครับเราก็หมุนอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ หมุนสัก2รอบนะครับ พอเราหมุน2รอบเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันติดกระสวยแล้วเนี่ยเราก็ตัดนะครับ เสร็จแล้วใช้มือหมุนไปอีกอย่าเพิ่งเหยียบนะครับ เดี๋ยวเขาจะหลุด ถ้าเราเหยียบเลยมันอาจจะหลุดนะครับ หมุนไปสัก 4-5 รอบให้เขาเข้าไปในกระสวยก่อนเสร็จแล้วเราก็เหยียบเลยนะครับ เหยียบขาเหยียบนะครับ ให้จักรมันวิ่งนะครับ นะตอนนี้เขากรอนะก็คือเขาวิ่งกรอแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตดูที่ด้ายนะครับ ผมจะแพนมาที่ด้ายแล้วกันมานี่ เห็นไหมครับ ด้ายเขากระดิกก็คือเขาดึงกรอไปหากระสวยแล้วนะครับเขาก็จะเริ่มกรอแล้วคือเต็มไม่เต็มเนี่ยเราต้องมองที่กระจกนะครับ เราเอาแค่เต็มหรือว่าจะเอาเท่าไหร่ของเราเราก็ต้องมองดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าเต็มก็คือเต็มด้วยสายตาของเรานะครับ มันจะไม่มีกาดเพื่อที่จะเด้งเพราะว่าเดี๋ยวจากตัวนี้มันจะเป็นรุ่นเก่ามันจะไม่เด้งออกเองนะครับ เราก็เอาแค่ตัวที่เราต้องการนะครับ ประมาณไหน เลื่อนออกมาดูนะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะล้นขึ้นมาข้างบน มันก็จะหมุนวนอยู่กับที่นะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะรู้อันนี้คือเมื่อกี้ไม่มีด้ายสีส้มอันนี้เต็มแล้วนะครับพอเต็มแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะดึง กระสวยออกมาใหม่ก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะเย็บนะครับ เพื่อที่จะ นะครับ เพื่อที่จะเอาด้ายออกจากหัวตรงนี้ถ้ามันมีนะครับ ตัดมันออกหน่อยเห็นไหมฮะถ้าเราไม่ตัดมันออกนะมันก็จะพันนะครับ ตัดด้ายที่อยู่ตรงหัวมันออกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วใส่เข้าไปใหม่เหมือนเดิมเอาตัวฝั่งนู้นนี้ขึ้นข้างบน นะ ดึงด้ายเข็มออกก่อนก็ได้นะครับ เอาด้ายเข็มออกก่อนให้มันอยู่ข้างบนก่อนนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็กระสวยใส่ เหมือนเดิมนะครับ ให้ตัวนูนๆนะอยู่ข้างบนนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็วางด้ายไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ ด้ายเข็มก็อยู่ข้างบนแบบนี้ก็เลื่อน พอเราจะพร้อมเย็บด้วยเนี่ยกดตัวนี้ลงนิดนึงให้มันแนบสนิท เสร็จแล้วเลื่อนแป้นเลื่อนเข้าไปสุดเลยนะครับ ทีเนี้ย มันก็จะพร้อมเย็บแล้วใส่ตีนผีเข้าไปแล้วก็พร้อมเย็บ ถ้าเราจะเอาด้ายล่างขึ้นมาเราก็หมุนเลยนะครับ ไม่ต้องไปคล้อง อะไรให้มันยุ่งยากนะครับ หมุนนะครับ แล้วก็ดึง ด้ายล่างตัวนี้ขึ้นมา ถ้ามันไม่ขึ้นเพราะมันติด แป้นเลื่อนเราก็เอาแป้นเลื่อนออกนิดนึงนะครับ ให้ด้ายล่างมันขึ้นมาก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็ขึ้นมา2เส้น ขยับเข้าไปเสร็จแล้วอันนี้ก็พร้อมเย็บแล้วใส่ตีนผีเราก็เย็บได้เลยนะครับ ก็ปรับตาม pattern นะครับ อันนี้ก็คือวิธีกรอกระสวยของจากกระเป๋าหิ้ว Singer ซีรีส์6 2 3 5นะครับซีรีส์6235นั่นเองเพื่อนๆเนาะ EP ที่2นะ เดี๋ยวมี EP ที่3